ครับพี่เดย์ทำอะไรอยู่ครับ
กินไอติมครับ
ไอติมอะไรครับ วันนี้กินไอติมอะไรครับ Paddle Pop Shot Fruit Power ข้างในเป็นยังไงขอดูหน่อย อืม สีสัน หลากหลาย โอเค อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
วันนี้นั่งกินคนเดียวน้องไปไหนคะ
หลับครับ
หลับครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย แอบขับมอไซค์พ่อไปไหนครับ แว้นล่ะครับ แว้นล่ะครับ
โอ้
ระวังตกนะครับ สดชื่นไหมครับ แอบกินไอติมคนเดียวน้องหลับ ระวังตกนะลูก ไปไหนเนี่ย